ขอบคุณนะคะที่รับส้มจนจบนะคะเจอกันคลิปหน้า น่ารักนะคะเห็นไหม น้องจะเดินอยู่ตรงนั้นนะคะเห็นไหม นี่ค่ะ ใช่ไหมคะโอ้โอ้ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จีต้นน้อยเห็นไหมคะ นกตัวเล็กๆเพิ่นเดินตามแม่นะคะ ตอนเย็นเนาะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ เพิ่นมาย่านเท่าเนาะค่ะเพราะว่าท่อนไม่ได้เดินไปหาเนาะค่ะอยู่ไกลๆค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ธรรมศาสตร์นะคะ ธรรมศาสตร์ตอนเย็นเนาะค่ะเนาะร่มรื่นมากเลยค่ะเพราะว่าวันนี้บ่มีแดดนะคะทุกคนค่ะบ่มีแดดค่ะสวยไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ น่ารักนะคะเห็นไหม น้องจะเดินอยู่ตรงนั้นนะคะเห็นไหม นี่ทั้งธรรมศาสตร์มาฝากนะคะ แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะ แต่เพิ่นมาย่านเท่าเนาะค่ะเพราะว่าท่อนไม่ได้เดินไปหาเนาะค่ะอยู่ไกลๆค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ฟังเสียงธรรมศาสตร์พร้อมนะคะเนาะ นกนะคะนกร้อง ใช่ไหมคะโอ้โอ้ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จีต้นน้อยเห็นไหมคะ นกตัวเล็กๆเพิ่นเดินตามแม่นะคะ เสียงเพิ่นร้อง แต่แวดแต่แวดอยู่ เสียง ขอบคุณนะคะที่รับส้มจนจบนะคะเจอกันคลิปหน้า เดินหากินแมลงอยู่นะคะ มีลูกหรือเปล่าตัวเล็กๆนะคะเห็นไหม เห็นไหมคะพี่น้อง ตัวเล็กๆเห็นไหม เห็นไหมคะพี่น้องคะ เอาเสียงเสียงบนหรอ แต่แวดแต่แวดอยู่ เสียง บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคนในสวนลิ้นจี่ค่ะ ดูค่ะ นกก็ร้องธรรมศาสตร์มาฝากนะคะ แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะ แต่เพื่อทุกคน บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะดูค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะธรรมศาสตร์นะคะ ธรรมศาสตร์ตอนเย็นเนาะค่ะเนาะร่มรื่นมากเลยค่ะเพราะว่าวันนี้บ่มีแดดนะคะทุกคนค่ะบ่มีแดดค่ะสวยไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ ใช่ไหมคะโอ้โอ้ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จีต้นน้อยเห็นไหมคะ นกตัวเล็กๆเพิ่นเดินตามแม่นะคะ อ้าว ถัดไปก็เป็นสวนมะม่วงนะคะทุกคน สวนมะม่วงก็ถัดไปอีกก็เป็นสวนมะไฟค่ะ ยามเย็นค่ะ ยามเย็นๆนะคะคน นกกระหลองเนาะค่ะเนาะ นก นก นกอะไรคะเพิ่นเรียกแต่แวดใช่ไหม เห็นไหมคะ ยามเย็นค่ะ ยามเย็นๆนะคะ แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะมีเสียงธรรมศาสตร์ด้วยนะคะทุกคน แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะมีเสียงธรรมศาสตร์ด้วยนะคะทุกคน น่ารักนะคะเห็นไหม น้องจะเดินอยู่ตรงนั้นนะคะเห็นไหม นี่ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ เพิ่นมาย่านเท่าเนาะค่ะเพราะว่าท่อนไม่ได้เดินไปหาเนาะค่ะอยู่ไกลๆค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะ ค่ะ ต้นลิ้นจี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็น อยู่สวนลิ้นจี่นะคะทุกคน ทุกคน บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะดูค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะค่ะ ต้นลิ้นจี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็น อยู่สวนลิ้นจี่นะคะทุกคน น่ารักนะคะเห็นไหม น้องจะเดินอยู่ตรงนั้นนะคะเห็นไหม นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะดูค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคนในสวนลิ้นจี่ค่ะ อยู่ค่ะ นกก็ร้องธรรมศาสตร์นะคะธรรมศาสตร์ตอนเย็นเนาะค่ะเนาะร่มรื่นมากเลยค่ะเพราะว่าวันนี้บ่มีแดดนะคะทุกคนค่ะบ่มีแดดค่ะสวยไหมคะทุกคนเห็นไหมคะค่ะ ต้นลิ้นจี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็น อยู่สวนลิ้นจี่นะคะทุกคน เห็นไหมคะ แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะ นี่แม่ก็เดินใช่ไหมคะ นะคะนะคะ แต่แวดแต่แวด ของแต่แวดแต่แวดนะคะทุกคน ธรรมศาสตร์มาฝากกันทุกคนค่ะ สวนนะคะลมลื่นมากเลยค่ะบรรยากาศนะคะต่อโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบนะคะเจอกันคลิปหน้า สวยงามมากเลยค่ะ ฟังเสียงธรรมศาสตร์พร้อมนะคะเนาะ นกนะคะนกหลองค่ะ ถัดไปก็เป็นสวนมะม่วงนะคะ ทุกคน สวนมะม่วงก็ถัดไปอีกก็เป็นสวนมะไฟค่ะ ศาสตร์นะคะย่ามเย็นค่ะ เสียงธรรมศาสตร์นะคะ แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ ย่ามเย็นๆนะคะธรรมศาสตร์กับแต่แวดแต่แวดนะคะ ทุกคน แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะ มีเสียงธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ ทุกคน คน นกกระหลองเนาะค่ะเนาะ นก นกนกอะไรคะเพิ่นเรียกแต่แวดใช่ไหม เห็นบ่ค่ะ คน นกกระหลองเนาะค่ะเนาะ นก นกนกอะไรคะเพิ่นเรียกแต่แวดใช่ไหม เห็นบ่ค่ะ ธรรมศาสตร์นะคะ ธรรมศาสตร์ตอนเย็นเนาะค่ะเนาะร่มรื่นมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้บ่มีแดดนะคะ ทุกคนคะบ่มีแดดค่ะ สวยไหมคะทุกคนเห็นไหมคะตอนเย็นเนาะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ทุกคน บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะดูค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ธรรมศาสตร์ยามเย็นเนาะค่ะเนาะ อยู่ในสวนลิ้นจี่นะคะเด้อสวนลิ้นจี่เด้อค่ะข้างหน้าสวนลิ้นจี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ฟังเสียงธรรมศาสตร์พร้อมนะคะเนาะ นกนะคะนกร้อง นี่ค่ะพี่น้อง นกแต่แวดนะคะ <laughs> ทุกคนสวนลิ้นจี่ค่ะอันนั้นต้นลิ้นจี่นะคะเด้อเป็นพุ่มอยู่นะคะเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่นะสวนลิ้นเอ่อต้นลิ้นจี่ค่ะ ทุกคน ลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ นี่ค่ะพี่น้อง นกแต่แวดนะคะ <laughs> ถัดไปก็เป็นสวนมะม่วงนะคะ ทุกคน สวนมะม่วงก็ถัดไปอีกก็เป็นสวนมะไฟค่ะ นี่แม่กระเดินใช่ไหมคะ นะคะนะคะ <laughs> แต่แวดแต่แวด ทุกคน บรรยากาศยามเย็นเนาะค่ะเนาะดูค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นกแต่แวดนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ แต่แวดแต่แวดอยู่ค่ะค่ะ เดินหากินแมลงอยู่นะคะ มีลูกหรือเปล่าตัวเล็กๆนะคะเห็นไหม เห็นไหมคะพี่น้อง ตัวเล็กๆเห็นไหมขอบคุณนะคะ ดูค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะเนาะ <laughs> ทอดนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับส้มจนจบนะคะเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะคะที่รับส้มจนจบนะคะเจอกันคลิปหน้าแต่แวดแต่แวดนะคะทุกคน ธรรมศาสตร์มาฝากกันทุกคนค่ะ สวนนะคะลมลื่นมากเลยค่ะบรรยากาศนะคะตอน นี่ค่ะพี่น้อง ลูกแต่แวดนะคะ <laughs> นี่แม่กระเดินใช่ไหมคะ นะคะนะคะ <laughs> แต่แวดแต่แวด ค่ะ เดินหากินแมลงอยู่นะคะ